ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ของ Nana Sweden นะคะ วันนี้เราจะมาพูดกันเรื่องหัวข้อของโลกแห่งจิตและวิญญาณค่ะ อย่างที่ทุกคนเคยได้ยินกันนะคะว่าเวลาที่คนเราเนี่ยเสียชีวิตไปแล้วนะคะ วิญญาณจะหลุดออกจากร่าง และรู้ไหมคะว่าวิญญาณนั้นมันไปที่ไหน มันไม่ได้ไปไหนหรอกค่ะ มันก็วนเวียนอยู่แถวๆนั้นแหละค่ะ อาจจะไปอยู่ตรงมุมห้อง อาจจะไปอยู่ตรงข้างๆเตียง หรือข้างๆตัวเขาเอง แต่ที่รู้ๆเลยนะคะ เขาไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งของโลกที่เราไม่สามารถมองเห็นได้ค่ะ ไม่แน่เขาอาจจะนั่งอยู่ข้างๆเรา หรือยืนอยู่ข้างๆเราก็ได้ แต่บางทีถ้าพลังจิตหรือคลื่นความถี่มันไม่ตรงกัน เราก็ไม่สามารถที่จะสัมผัสหรือว่าที่จะเห็นเขาได้ค่ะ การที่มนุษย์เรานะคะมีคลื่นความถี่ตรงกันกับจิตและวิญญาณของโลกที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งนะคะ คนคนนั้นต้องมีพลังพิเศษอะไรบางอย่างนะคะที่สามารถสัมผัสเขาได้ง่าย แล้วก็มันเป็นเรื่องที่ดีนะคะ มันเป็นเรื่องที่ดี มันเป็นเรื่องที่มหัศจรรย์มากๆเลยค่ะ บางคนก็อาจจะเห็นด้วยตาเปล่านะคะ บางคนก็อาจจะได้ยินแค่เสียง หรือว่าบางคนก็อาจจะสัมผัสถึงได้ เหมือนเดินผ่านหรือขนลุกหรือมีอะไรเดินผ่านเราสักอย่างแนวนั้นนะคะ ไม่ต้องไปกลัวพวกเขานะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะกลายเป็นเหมือนพวกเขาค่ะ เพราะว่าตอนนี้เรามีร่างกายที่เราสามารถสิงสถิตอยู่ได้เท่านั้นเอง เมื่อจิตของเรานะคะ ที่นั่งพูดอยู่ตรงนี้เนี่ยนะคะ หลุดออกจากร่างเมื่อไหร่ เราก็จะได้เจอกับผู้คนมากมายหรือจิตวิญญาณมากมายที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งของโลกที่มีอยู่ในกายหยาบถ้าพูดถึงนะ การจากลาของใครบางคนนะคะ อาจจะเป็นเรื่องที่น่ายินดีนะคะ เพราะว่าถ้าร่างร่างนั้นได้เจ็บป่วยและทุกข์ทรมานและเจ็บปวดอย่างรุนแรงอย่างเงี้ย เราก็มันเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากที่เขาได้ทิ้งร่างนั้นไปนะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ ที่ร่างนั้นยังดีๆอยู่ แน่นอนค่ะ มนุษย์เรามันมีความผูกพัน มันมีความสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อน ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวคู่สามีภรรยา หรือเป็นคุณพ่อคุณแม่ของเราก็ตาม หรืออาจจะเป็นเพื่อนร่วมงาน ที่เราเคยมีความสัมพันธ์ดีๆกันไว้นะคะ แล้ววันหนึ่งเขาได้จากเราไป แน่นอนค่ะ มันต้องเสียใจ เพราะว่าเราไปคาดหวังกับเขาไว้มากค่ะ ว่าเดี๋ยวเราจะต้องเจอกันอีกนะ แต่ที่ไหนได้ วันนั้นมันก็ไม่มาถึงไงค่ะ มันก็อาจจะเป็นเรื่องที่น่าเศร้านิดหนึ่ง แต่ถึงอย่างไรก็ตาม ทุกอย่างมันเป็นวัฏจักรของสิ่งมีชีวิต ที่มีการเกิดแก่เจ็บตาย มีการเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป เดี๋ยวมันก็ต้องเกิดขึ้นมาใหม่อีกรอบหนึ่ง มีแต่จิตของเรานี่แหละค่ะ เราต้องทำให้ใสสะอาดที่สุด เราต้องทำให้ไม่มีทุกข์ให้มากที่สุด ให้ร่างกายมันทุกข์อย่างเดียวก็พอแล้วค่ะ เราหมายถึงว่าร่างกายเนี่ยได้เผชิญกับโรคภัยไข้เจ็บนะคะ แต่ถ้าจิตเป็นทุกข์แล้ว มันก็จะทำให้จิตนี่หม่นหมอง มัวหมอง ซึ่งมันก็ไม่ดี มันอาจจะปลูกฝังให้จิตจิตนั้นเป็นจิตที่ขุ่นมัว ฉะนั้นตอนที่จิตของเรานี่นะคะ ยังอยู่ในร่างของมนุษย์อย่างที่เราอยู่ตอนนี้นะคะ เราควรที่จะล้างจิตนะคะ ล้างจิตของเราก็คือการนั่งสมาธิ การรู้ตัว การมีสติสัมปชัญญะที่ดี การรู้ตัวนี่หมายถึงว่ารู้ว่าตัวเองเนี่ยกระทำอะไรอยู่ โกรธอยู่ ให้รีบดับให้เร็วที่สุด ทางที่ดีก็อย่าสร้างความโกรธนั้นขึ้นมา เพราะมันอาจจะทำให้จิตเราขุ่นมัวมากยิ่งขึ้น และมันอาจจะสะสมไปเรื่อยๆ ถ้าท่านใดนะคะที่เป็นคนที่แบบว่าคิดมากมาย ครุ่นคิด ครุ่นคิดหมายถึง แล้วก็จิตใจหมกมุ่นเกี่ยวกับเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะ จนทำให้เกิดจิตใจเนี่ยเป็นทุกข์ ระวังมันจะพลอยทำให้ร่างกายเป็นทุกข์ด้วยนะคะ ฉะนั้นนะคะ เราต้องล้างจิตของตัวเอง หมั่นล้างจิตนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยต้องเจออะไรกับเรื่องแย่ๆทั้งวัน ตั้งแต่เปิดประตูบ้านหรือว่าอยู่ในบ้านอย่างเงี้ยมันก็อาจจะ มีเรื่องงุ้งงิ้งจุ้งจิ้งกันภายในครอบครัวหรือเพื่อนบ้าน ฉะนั้นนะคะให้ตรงนั้นเนี่ย มันเป็น มันเป็นบททดสอบของจิตใจตัวเองว่าจิตใจตัวเองเนี่ยแข็งพอแค่ไหนนะคะที่จะต้องเอ่อ ยืนหยัดและผ่านกับเรื่องราวต่างๆหรือเรื่องราวร้ายๆไปได้นะคะ พยายามทำจิตให้ผ่องใสมากขึ้นนะคะเพื่อที่จะร่างกายของเราเนี่ยจะได้ แข็งแรงแล้วก็ สิ่งรอบข้างเนี่ยมันจะพลอยสดชื่นไปด้วย ถ้าจิตของเราเนี่ยเป็นจิตที่มั่นคงและแข็งแรงดีพอ และนานานะคะก็ได้ทำ วิดีโอเกี่ยวกับการล้างจิต ลบๆนะคะ แล้วก็เพิ่มพลังบวก ให้กับจิตของเรา ลองเข้าไปหาดูนะคะเผื่อ จะช่วยอะไรกับคุณได้ ลองฟังทุกวัน ฟังก่อนนอน เผื่อมันจะช่วยบำรุงจิตของคุณได้บ้าง ขอบคุณนะคะที่รับฟัง มาจนถึงตอนจบเลย ยังไงอย่าลืมกดติดตามกดแชร์กด ไลค์และก็ถ้ามีข้อสงสัยหรือว่าถ้าอยากจะให้ พูดเกี่ยวกับเรื่องอะไรอีกก็คอมเมนต์มาได้นะคะ เพราะว่า ตอนนี้นานากำลังทำเกี่ยวกับเรื่อง healing นะคะเรื่องจิตและวิญญาณอยู่นะคะเป็นการรักษาจิตนะคะการรักษาจิต มันดีสำหรับพวกที่ คิดมากคุ้นคิดวิตกกังวล มีปัญหาหนักอกหนักใจ เราเป็น เขาเรียกว่าเป็นกระแสจิตปล่อยคลื่นความถี่ที่เรา ได้ฝึกฝนมาอย่างมากพอแนวนั้นนะคะแล้วก็ ส่ง พลังนี้ไป ให้กับเพื่อนๆใน หรือว่าบนโลกออนไลน์ของเรา มันเป็นการส่งแบบทางไกล ด้วยดนตรี ด้วยความที่เป็นไกด์ว่า ชี้แนะว่าทำอย่างไรอย่างไร เพื่อ คำชี้แนะนี้นะคะจะสามารถช่วยกับ ผู้คนบนโลกใบนี้ได้ ยังไงก็ฝากผลงานด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะวันศุกร์หน้าจ้า